คือครูเห็นเขาต้องเรียกเรา
คุณเห็นสระตรงนั้นไหม
เห็นที
เราไม่ไปดีกว่า ถ้าครูเห็นมันจะเรียกเหรอก็นะเราจะไปไหนเนี่ย
เดินต่อ
โอเค
ครูมา
คุณเตรียมรองเท้าไว้ดีๆเลยเราจะไปดูศาสตร์ EP ที่แล้วใช่ไหมมันมีรถสองคันอยู่ตรงนั้นนะไม่แน่ว่าเป็นกูหรืออะไรแล้ว
น้ำตรงไหนมันก็เขียวไปหมด
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้นะตรงนั้นมีสระด้วยไอ้เหี้ยในกล้องเห็นอยู่
จาก อันนี้มันก็ยังอยู่หลังจากรบกัน200 ปี
คุณนายสาธิตที่เขาโดนแทงยังไงครับ
ข้าวอยู่ไทยเดียวเดียวแทงคอก็
ใช่ เขาก็ตายอย่างนี้เลยใช่ไหมถ้าตายเขาเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมคุณยังมีสติอยู่หรือเปล่า
โอ้มีครับมี
ไหนครับนั่นใช่โต๊ะสนุกหรือเปล่า
อันนั้นเถียงนาคนดอนจันทร์เขาชอบทำนา
โอ้เนี่ยฝากถึงผอ.ที่มาเห็นคลิปนี้นะรีบแก้ตรงนี้นะผอ.นะเด็กน้อยมันโดด
น้อยโดดมาเล่นที่นี่
มันโดดไปได้นะนี่แต่คลองนี่ผมจะมาซีดเบ็ดอยู่นะไม่ต้องมานะผมจะมาซีดเบ็ด
วันนี้ก็ได้ของฝากจากสปอนเซอร์
ใช่สปอนเซอร์ชื่ออะไร
เกี่ยวกับวันพีซเป็นอนิเมะ
อ๋อโอเคโอเค
นี่ลูฟี่
แล้วเราลืออะไร
โอ้ลูฟี่
การโดนปลาจู่โจมนะครับ อุ้ย โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
ชิบหายแล้ว
อะไรวะ
เรามาลบหลู่เขา
โอ้ดูครับน้ำแต่ EP ก่อนนะครับยังเป็นไงครับคุณโตโร่
น้ำสะอาดพอได้พอเด็กลงไปเล่นได้แต่ตอนนี้ไม่ได้
ทำไมครับ
มีแต่แบคทีเรียเยอะสกปรก
อ๋อแล้ว
จะมีเด็กไปเยี่ยวใส่อะไรเงี้ยแต่น้ำฝั่งนู้นมันผมเห็นว่ามันสะอาด
ใช่ครับใช่ครับโอ้ไม่มีสะอาดครับตรงนั้นครับแต่ก็ไม่น่าเห็นครับถ้าครูเห็นคลิปนี้ก็ผมมาทำคลิปไม่ต้องเสือกอุ้ยขอโทษอู้คุณเห็นนั้นไหมครับเหลืองๆครับต้องมีประวัติไหมครับอันนี้
น่าจะเป็นดาบซามูไร
สีโอ้โหครับนี่ครับมีอันนี้ด้วยครับอะไรครับเนี่ย
มีคนเล่าขาน นี่เป็น ที่ผูกคอของหญิงสาว แม่ไม้ลูกติดซี
โอ้ยอันนี้นะครับอันนี้เกี่ยวกันไหมครับ
นั่นเป็นดาบซามูไรครับ
อ๋อ
ไม่มีใครดึงออกได้ต้องเป็นคนที่คู่ควรเท่านั้น
โอ้ อ๋อแล้วคุณลองดึงดูสิ
ไม่ได้ครับเป็นดาบซามูไรที่ตำนานเล่าขานมา
ดู โอ้ยสถานีมีปลานะครับเนี่ยคุณโตโร่เมื่อกี้ผมเห็นมันปลามันขึ้นมาอยู่ครับ
ขึ้นมากินอะไรหรือมันตาย
มัน
ตรงนั้นมันต้องเป็นที่ที่อะไรแปลกๆแน่
เฮ้ย
มันจะเป็นซุ้มโจรอะไรเงี้ย
เห็นไหมครับมีรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ผ่าตากอยู่นะครับไม่แน่ใจคืออะไรครับแต่อีหน้าไปแน่ปีนี้พอก่อนนะครับแล้วทางนั้นหน้าไปได้ไหมนี่
โอ้ น่าจะเป็นสะพานแปลกไม่
เราต้องพูดเหมือนนักข่าวดิเนาะ
เราก็เป็นรายการไทยที่โชว์ไทยชอบโชว์ของ
โอเคครับ
แถวนี้สกปรกมากเลยคนไทยผมอยากให้ทุกคนดูแลรักษาความสะอาดมาก
ใช่ครับ ใช่ครับเห็นไหมไอ้หนองน้ำมันมีแต่อะไรเขียวๆเต็มไปหมดเลยอีมันอันตรายต่อปลาครับใช่ไหม
สกปรกมากธรรมชาติไม่ชอบสิ่งนี้
เราชอบไหม
เต่าทะเลหรือปลาวาฬมาอยู่นี่ก็ตายครับเพราะพับถุงพลาสติกครอบหน้า
โอ้ย
ไม่ดีไม่ดี
นี่นะครับมีรถ
ใช่ครับรถมันจะเป็นรถของชาวนาแถวนี้มีกุญแจ
ใช่ครับ ก็นะคุณโน่มันไม่ได้ใช่ทางที่ขาดใช่ไหมครับ
นะครับเราไปต่อกันนะ
ครับมันไม่ใช่ทางที่ขาดแบบเราไปได้
ก็อย่าสนใจแถวนี้มันไม่มีอะไร
ใช่ครับ มีสระครับที่คุณคิดว่ามีปลาไหมครับ
ผมว่าไม่มีเพราะว่าเขามาเสียแปลงเปล่า
อ๋อเหี้ยถ้าได้ยินวิ่งไล่เราทำไงวะ
หยิบปืนมายิงเลย
โอ้เดี๋ยวครับคุณโน่ครับทางนี้เด็กๆหนูๆไม่ต้องมานะกูกับมาได้คนเดียวนะ
ผมได้รับอนุญาตมาแล้ว
ใช่ครับจากผอ.
เขตนี้เป็นเขตอันตราย
จากผอ.อะไรครับ
เพราะคอนไม่ชอบ
อู้ยินใช่นอนไหมครับคุณโน่
ใครมาแดกข้าวตอกแถวนี้
อาจจะเป็นวัยรุ่นก็ได้นะเว้ยเป็นวัยรุ่นนะ
เห็นไหมครับ มันคือต้น
นั่นเลย
มะพร้าวลูก
ไม่ใช่มันเตี้ยมันคือต้นอะไรไม่รู้
ไปตรงนั้นต่อดิ
โอเคคือ
มีอาอีกา มีอากี
อีกาอีกากาอีกามีประวัติไหมครับตรงเนี้ย
ว่ามีประวัติและตรงนู้นเขาอาจจะเห็นเราก็ได้
ไอพวกที่อย่าเสือกดิ หูย
เสื้อปะเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาเฮียอะไรวะมันคืออะไร
แต่เป็นเสื้อที่กูสวมแล้วนะ
<laughs>
คุณดูขยะสิครับรถขยะไม่เคยมาเก็บขยะใช่สิแถวนี้มันแถวที่ทิ้งขยะมาก
เออครับ ใช่ครับใช่ถ้ารถขยะเห็นก็เข้ามาก็ได้นะมาเก็บไปก็ได้
โหมาก
ใช่ครับ
ผมเหี้ย
ใช่ครับเอาอีกาไปไหนแล้ว
ไปบอกเจ้านายมันให้ฆ่าเรา ไม่มีถุงตีนด้วย
โอ้ยคนขอทานนี่ก็มาโปรโมทแล้วได้นะคนขอทานมาโปรโมทแล้วได้
ว่า
อุ้ยคุณเห็นลูกบอลเล่ไหมครับคุณจะวิ่งไปหลุมโต๊ะคาร์ลอสใส่มันดิ โอ้ยมันกระเด็นกลับมาอ่ะ <laughs> ไปนู่นแล้ว
ลงไปซ้ำโอ้ยขยะเยอะ
ลงไปก็ขึ้นมาไม่ได้สระน้ำครับ สระน้ำสระน้ำ สระน้ำโอ้ย สวยครับสวยสวย
หานะก็หาแต่ปลาไม่คิดว่ามึงจะได้ปลา
เห็นไหม โดนกระทืบวะเนี่ย <laughs> เลิกเรียน
ถ้าเข้าได้ปลามันจะเป็นปลามีแขน
<laughs> ปลาไก่พันอะไรอย่างเงี้ย
ปลาไก่ปลาที่ออกข่าวแถวนี้มันอันตราย
ยังไงครับ
เราขายกันเยอะมากแต่ถ้าเราไปนู่นเราจะเห็นว่ามันชัดเจนขึ้น
ใช่ครับยิ่งชัดเจนนะเห็นป่ะในช่วงคลิปที่เราเดินไปมันมีกิ่งไม้หักใช่ไหม อุ้ย โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
นี่อะไร
เราเดินผ่านพวกแม่งด่างหักเลยใช่ไหมเฮ้ยนี่คือทางไปไหนครับเนี่ย
แต่ว่า ทางไปเลี้ยงอาหารหรือบ่อน้ำเลี้ยงจระเข้
โอ้มีจระเข้ด้วยครับโรงเรียนเรา
ใช่ ใช่ครับ
โอ้ย
กลัวอยู่กลัวว่าหมาสูง3 เมตรมันโตขึ้นแล้วมันมาฆ่าคนหมดโรงเรียนกลัวมาก
ใช่หมาสูงลูกหมาสูง3 เมตรไปไหนแล้ว
เราจะไปรวมพรรคพวกครับมาตีเรา
<laughs> มันคิดว่าทำต้นไม้มันหักใช่ไหมมันปลูกมาหลายปี
ใช่ครับ
เฮ้ย
เราต้องจบคลิปเพียงเท่านี้แล้ว
อย่ามันต้องผมปิดคลิปเร็ว
ไว้เจอกันใหม่ในข่าวภายภาคหน้า
ใช่ครับ
เจอกันนะครับ